เนี่ยสวยงามมากเลยนะคะ
ทำไมไม่เอากล้องหลังอะ
สี สวยงาม ไฟเขาไม่ได้ทำน่ะ เห็นไหมเมื่อกี้เขาทำสวย เออ โน่นน่ะ แสงสวยมาก โอ้ มาแล้วมาแล้ว ไฟมาแล้ว สวย
ไปแม่
สวยงาม ซานตาคลอส นี่ กวาง เขาประดับประดาแสงสี สวยงามมากเมืองนี้ ไปเดินกันเถอะ สวยจริงๆเลยตระการตา ไม่เคยเจอนะคะ เพิ่งมาเจอนี่แหละค่ะ เป็นครั้งเดียวครั้งแรกเนี่ย มีโอกาสก็จะกลับมาดูอีกรอบหนึ่งไฟ Christmas สวยงามจริงๆ
นี่ถ่ายนี่
โอ
ถ่ายอีกวิดีโอนึงมันยาวไป
้ สวยจังเลย
ถ่ายอีกวิดีโอนึง ไปต่อได้ไง